สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เล็กจะมาเล่าเรื่องมะพร้าวแอนมะพร้าวนะคะ คือตัวนี้นะคะ คือตัวมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ที่มาในรูปแบบผงนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเล็กจะพูดถึงสรรพคุณความดีของตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยนะคะ ลดระดับฮอร์โมนความหิวนะคะ แล้วเพิ่มนะคะ ระดับฮอร์โมนความอิ่มนะคะ แล้วช่วยให้สมองนะคะ และความจำของเราดีขึ้นนะคะ แล้วเพิ่มอัตราการเผาผลาญนะคะของร่างกายนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไขมันนะคะ ให้กลายเป็นคีโตนนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณนะคะ สวยเปล่งปลั่งนะคะ กระตุ้นนะคะ การนำไขมันที่สะสมส่วนเกินนะคะ มาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะใส่พรีไบโอติกนะคะ ช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องนะคุมหิวได้ดีงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ในราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ